เก้า ปัญหาค้างคาใจในดราก้อนบอลบอกเลยว่าแต่ละปัญหามีงงแน่นอน แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับ อาจารย์โทริยามะอากิระนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองคิโยชุเขตไฮจิ เป็นนักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงจากการเขียนการ์ตูนเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้ตีพิมพ์หนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์โชเนนจัมป์และได้เป็นที่รู้จักกันดีจากเรื่องดราก้อนบอลซึ่งตีพิมพ์เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี จากปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมทั้งหมด สี่สิบสอง เล่ม ซึ่งเป็นความสำเร็จของดราก้อนบอลและดราก้อนบอลได้ถูกนำไปสร้างเป็นการ์ตูนโทรทัศน์และวิดีโอเกมและสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เชื่อได้ว่าไม่มีใครนะครับที่จะไม่รู้จักกับเรื่องดราก้อนบอลนะครับ แน่นอนว่าเป็นการ์ตูนที่เก่าแก่จนเป็นตำนานก็พูดได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าว่าในเรื่องดราก้อนบอลที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับ ก็ยังมีปัญหาที่ค้างคาใจผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะค้างคาใจหรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปัญหาที่ค้างคาใจนะครับ กับ เก้า ปัญหาที่ยังค้างคาใจในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ แต่บอกเลยว่าแต่ละปัญหานี้มีงงมีขำกันแน่นอนนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ หนึ่ง ยำฉารู้สึกยังไงในตอนที่บูมาไปแต่งงานกับเบจิต้า ใช่ครับ ยำฉาจะรู้สึกยังไง ถ้าหากเราเป็นแฟนการ์ตูนดราก้อนบอลกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ เราก็คงจะรู้ดีกันว่าหยำฉาคงจะได้แต่งงานกับบูม่าแน่นอน เพราะว่าตอนนั้นเนื้อเรื่องปูทางให้บูม่านั้นได้กับหยำฉาแน่นอน ยังไงก็ได้กับหยำฉานะครับ แต่ทว่าเป็นเบจิต้าซะงั้นนะครับที่ได้บูม่าไปครอบครอง ถึงในการ์ตูนนะครับหยำฉาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย แต่ถ้าเป็นความรู้สึกของผมนะครับ ถ้าเกิดคนที่ผมคบมาเนี่ย อยู่ดีๆเขาก็ไปคบกับคนอื่นไปมีลูกกับคนอื่นเนี่ยผมก็คงจะรู้สึกแย่มากหัวใจแตกสลายอะไรประมาณนี้นะครับ สอง คนใสๆอย่างโกคูมีลูกได้ยังไงนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าโงกุลนะ คือเป็นคนที่แบบจะพูดว่าโง่ก็ไม่ใช่นะครับ เขาซื่อครับ แบบเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลย คือมันเหมือนจะทะลึ่งแต่มันก็ไม่ทะลึ่งนะครับ แม้กระทั่งกางเกงในผู้หญิงมันก็ไม่รู้จักนะครับ หรือแม้กระทั่งอวัยวะเพศฝ่ายตรงข้ามมันก็ยังไม่รู้จักเลยนะครับ คือตอนเด็กๆอะโงกุลมันจะเช็คนะครับว่าใครเป็นผู้หญิงผู้ชายมันไม่รู้นะครับ มันจะต้องสัมผัส ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็จะใช้เท้านะ คือปั่นมากโงกุลนี่ปั่นจริงๆนะครับ แต่ถึงบูมาจะเป็นคนสอนให้โกคูที่รู้เรื่องต่างๆในภายหลังก็เหอะ แต่ถ้าว่าโกคูรู้ได้ยังไงว่าการจะมีลูกต้องทำยังไง หรือว่าคนที่ทำคือจีจี้กันแน่นะครับ สาม ตกลงโงกุลอายุเท่าไหร่กันแน่ ก็โงกุลนะครับ พระเอกของเราที่มีพลังโคตรเทพเลยนะครับ แต่ทว่าเราไม่เคยรู้กันเลยนะครับว่ามันอายุเท่าไหร่กันวะ มันอายุเท่าไหร่กันแน่ คำถามที่มันยังคาใจผมอยู่ตลอดเลยนะครับว่าไอ้โงกุลนี่สรุปอายุเท่าไหร่กันแน่วะ โงกุลนะครับ ถ้ารวมใน The Movie หรือว่าในหลายๆอย่างนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ ถือว่าตายบ่อยมากเลยนะ ถูกชุบชีวิตจากดราก้อนบอลก็บ่อยมากเลยนะครับ และโงกุลมันก็ยังเคยถูกทำให้กลายเป็นเด็กอีกนะครับ อีกทั้งนะครับ ชาวไซย่าจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าคนบนโลกอีกด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับผมก็เลยงงว่าตอนเนี้ยโงกุลมันอายุเท่าไหร่กันแน่ คือใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ สี่ ถ้าจอมมารบูคืนชีพตอนโงกุลยังเป็นเด็ก ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าจอมมารบูมันฟื้นคืนชีพมาตั้งแต่ตอนโงกุลยังเป็นเด็ก ก็ตอนนั้นน่าจะเป็นตอนอวสานของดราก้อนบอลแหละครับ <laughs> ไม่รู้จะเขียนอะไรต่อแล้วครับ ห้า ดราก้อนบอลยังจำเป็นอยู่ไหม เล่มแรกๆนะครับ ความรู้สึกจุดมุ่งหมายของการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวไปทางออกตามหาดราก้อนบอลเพื่อสิ่งที่เราต้องการอ่ะเออเพื่อสิ่งที่ทุกคนต้องการอย่างบูมาก็อยากได้แฟนยำฉาก็ขอให้ตัวเองไม่กลัวผู้หญิง อย่างอูรอนก็ขอเกงในอะไรอย่างนี้นะครับ ขอความปรารถนาของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับดราก้อนบอลนั้นจะเขียนให้เป็นเรื่องราวคือการตามหาดราก้อนบอลแต่การตามหาดราก้อนบอลนั้นจะนานแต่นานมากนะครับ แต่ตอนนี้คือการตามหาดราก้อนบอลจะแค่ไม่กี่หน้ากระดาษก็จะบางทีหน้ากระดาษเดียวก็สามารถเจอดราก้อนบอลได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปด้วยการผจญภัยและการต่อสู้กับตัวร้ายต่างๆของโงกุลนะครับดราก้อนบอลนะครับจะมีหน้าที่โผล่มาแค่คืนชีพขอพรนู่นนี่นั่นแค่นั้นนะครับ คือการรวบรวมดราก้อนบอลหลังๆนะครับแค่ไม่กี่หน้ากระดาษเราก็สามารถที่จะรวบรวมดราก้อนบอลได้ครบทั้งเจ็ดลูกแล้วนะครับ ผมว่าเปลี่ยนชื่อเป็นการต่อสู้ของโงกุลไม่รู้จบเลยดีกว่านะครับ หก เอ็นมะสยบตัวร้ายโหดๆได้อย่างไร ใช่ครับ เคยมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับที่โงกุลตายนะครับ แล้วถามเอ็นมะว่าราดิชพี่ชายของเขามาที่นี่ไหมนะครับ เขาก็บอกว่ามาแล้วก็อาละวาดใหญ่เลยนะครับ แต่ก็จัดการได้แต่ก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับ แสดงว่าเอ็นมะก็ต้องเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าว่าตอนที่ตัวร้ายระดับจักรวาลอย่างเซลฟรีเซอร์และจอมันบูตายนะครับ เอ็นมะเอาชนะพวกนี้ได้อย่างไร ใช่ไหมเพราะดูจากสเกลพลังของเอ็นมะไม่น่าจะมีพลังอะไรระดับเวอร์วังขนาดนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ พวกตัวร้ายก็คงไม่ยอมที่จะตกนรกอย่างโดยดีนะครับ ใช่ไหม มันเอาเอาชนะได้ไงวะ เจ็ด คูรูรินหายใจทางไหน เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ เพราะว่าเคยมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ ที่คูรินมันไปสู้กับเอ่อแบคทีเรียแมนอ่ะ เออที่มันเป็นตัวเหม็นๆเลยอ่ะ ตอนแรกตอนแรกคูรินเหม็นนะ แต่โงกุลบอกว่า เฮ้ยคูรินนายไม่มีจมูกนี่ เอาเออใช่นี่ว่ากูไม่มีจมูก มันก็เลยเอาชนะมาได้นะครับ แล้วสรุปว่าคูรินไม่มีจมูกแล้วหายใจทางไหน แปด เบจิต้าจีบบูม่ายังไง ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ค้างคาใจมากๆเลยนะครับ อยากจะรู้จริงๆว่าเบจิต้ามันจีบสาวไม่เป็น มันแบบเก๊กอยู่ตลอดเวลา มันจีบบูม่าได้ยังไงนะครับ คิดภาพ คิดภาพยังไง คิดภาพไม่ออกนะครับว่า คิดภาพแบบที่เบจิต้าไปจีบบูม่า เออ มันจะจีบยังไงวะ หรือว่าเป็นบูม่านะครับ ที่เป็นฝ่ายไปจีบเบจิต้า <laughs> น่าจะเป็นบูม่าเลยครับ <laughs> เก้า ถ้านับปะเป็นซุปเปอร์ไซย่า ก็อย่างที่รู้กันว่าชาวไซย่านะครับเมื่อแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็จะเปลี่ยนผมเป็นสีทองนะครับเอออยากรู้ว่านัปปะจะเปลี่ยนอะไรเป็นสีทองนะครับเขาเขา เพราะว่านัปปะมันหัวโล้นไงใช่ไหมหรือว่าจะเป็นแบบเขาสีทองอะไรเงี้ยเอ้ยน่าจะเท่นะอยากเห็นมากเลยอะคือเบจิต้ามันไม่น่าฆ่า ไม่น่าฆ่านัปปะทิ้งเลยนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเก้าปัญหาที่ยังค้างคาใจของผมอยู่นะครับเออ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆก็แชร์แชร์แชร์ให้ไปให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ดูนะครับส่วนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย